อย่าเพิ่งซื้อหวยในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมถ้าไม่ได้ฟังคลิปนี้ค่ะ เราจะมาบอกสามราศีที่ในงวด สิบหก พฤษภาคมนี้ไม่ควรซื้อหรือไม่ควรเสี่ยงโชค จะได้ไม่เสียใจทีหลังนะคะ สำหรับสามราศีที่ดวงเสี่ยงโชคในงวดนี้ไม่มีเอากับเขาซะเลย ยังไงออมมือไว้บ้าง อย่าลงหนักอย่าซื้อเยอะ เพราะโอกาสเสียมีมากกว่าได้ค่ะ ราศีแรกคือราศีพิจิกต้องบอกอย่างนี้ในช่วงดังกล่าว ดาวการเงินของชาวราศีพิจิกคือดาวพฤหัส โคจรไปอยู่ในภพอริ คืออุปสรรค ดาวพุธคือดาวโชคลาภก็จะเดินโคจรเป็นอริ แถมดาวพุธยังโคจรเจอดาวพระราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันไม่ถูกกันอีกด้วย นอกจากนี้ดาวประจำตัวคือดาวอังคารที่โคจรมาเป็นนิจ เดินอ่อนแรงไม่มีกำลังดังนั้นชาวราศีพิจิกฟังไว้ค่ะเรียกได้ว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาซะเลย ยังไงเก็บออมเงินไว้ลุยต่อในงวดหน้าจะดีกว่าจะได้ไม่เสียใจนะคะ กับชาวราศีพิจิกจริงๆจะเด่นไปในเรื่องของการงานลงแรงลงความสามารถจะเกิดเงินและมีเกณฑ์สำเร็จที่ดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองที่ไม่ควรเสี่ยงโชคในงวดนี้คือราศีมังกร เนื่องจากดาวราหูในช่วงนั้นจะโคจรเจอดาวพุธทำให้เป็นดาวคู่ศัตรูกันพอมาเจอการการเงินของชาวมังกรก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะโคจรเป็นอริอีกทำให้ดาวการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเปอร์เซ็นต์การถูกได้น้อยลงไปชาวมังกรก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ยังมีงวดหน้าเสมอ ยังไงเก็บเงินเอาไว้ลงงวดหน้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะเปอร์เซ็นต์รวยได้ดีกว่าค่ะชาวราศีมังกรจริงๆแล้วดวงเรื่องเสี่ยงโชคอาจจะน้อยแต่ดวงเรื่องการงานยังดีอยู่ เรียกได้ว่าการงานโดดเด่นทีเดียว ทำแล้วมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงได้เลย เรื่องของการแก้ไขแก้ปัญหาก็ยังดีเยี่ยมค่ะ มาต่อกันที่ราศีสุดท้าย ถือว่าติดโผมาด้วยสำหรับงวดการเสี่ยงโชคในงวดนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม นั่นคือราศีมีนค่ะ ราศีมีนดาวการเงินของคุณคือดาวอังคารโคจรมาเป็นพินทุบาท คือเดินเป็นจุดเสีย แถมพระจันทร์ยังเดินมาทบโคจรเป็นหินะจันทร์ เป็นพระจันทร์หลอกค่ะ อาจจะฝันเห็นเลขแต่ก็เป็นตัวหลอก แถมในเรือนการเงินคุณมีดาวพุธกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกัน ก็ส่งผลไม่ค่อยดีกับการคิดวิเคราะห์พิจารณา แถมมาอยู่ในเรือนการเงินด้วยก็แปลว่าหากเห็นเลขก็จะตีเลขผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไม่ถูกยังไงฟังแล้วก็ไม่ต้องเครียดไปนะคะ เพราะว่าชาวราศีมีนจะเด่นไปในเรื่องของการงาน การงานเด่นค่ะ มีการเติบโตขยับขยายดีทีเดียว การเจรจาการแก้ปัญหาดีมาก เรียกได้ว่าเป็นช่วงคลี่คลายปัญหาที่สะสมมาค่ะ ทางทีมงาน THE PAYAKORN ก็ต้องเตือนทั้งสามราศีไว้ก็คือราศีพิจิก ราศีมังกร และราศีมีนค่ะ ว่าอย่าเพิ่งขายบ้านขายรถไปเสี่ยงดวงในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ ดวงยังไม่ใช่จังหวะของเรา ยังไงดูเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในระยะดังกล่าวเท่านั้น เรื่องดวงไม่เด่นในชะตาไปเด่นเรื่องอื่น ฟังแล้วเป็นการเตือนไม่ให้ซื้อเยอะเกินไปยังไงให้รอจังหวะ รอช่วงที่เรามีเกณฑ์มีเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่าเสียค่ะที่สุดแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา THE PAYAKORN แล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ